เกือบลืม อยากกินยำปู เนี่ยซื้อมาจากเอเชียช็อปแล้วก็เอามา เอ่อ ละลายละลายน้ำแข็งออกนะคะ ก็เกือบลืมเลยอะ แช่ไว้ในตู้เย็นตายแล้ว ไม่รู้ ไม่รู้จะเป็นยังไงมั่งเดี๋ยวมาดูกัน ยำสักหน่อยอยากกินมากเลย อยากกินมากๆยำปู แต่ไม่มีมะม่วงนะคะ ไม่มีมะม่วงเลย เดี๋ยวมาเปิดดูกัน มีแต่มันทั้งนั้นเลย ไปที่ไปที่เอ่อร้านเอเชียช็อป ที่มานฮามมานะคะ ก็ได้ปูมานะคะ ได้ปูมาแล้วก็เดี๋ยวจะหั่น ใส่ยำยำยำใช้หัวหอมใหญ่ยำปกตินี่แหละค่ะ ใส่พริกใส่มะนาว ดูสิ อยากกินมันมากเลยยายชอบกินปูแป้นนะคะ ปูแป้นยำนะคะ บางคนก็ว่าระวังนู่นระวังนี่นะ คนมันอยากอะไม่ระวังละค่ะ ขอให้ได้กินเถอะ อยู่ที่นี่ ได้กินก็เรียกว่าโชคดีแล้ว ไป ตลาดที่มานฮามมา อุตส่าห์ขับรถไปต้องร้อยกว่ากิโลนะ มันมีใกล้ๆเนี่ยประมาณห้าสิบกิโล แต่ว่ากลัวมันจะไม่มีเพราะว่าไปอีกร้านไม่เจอไปเจอแต่ปูดำๆเหมือนปูบ้านเราแบบปูนาน่ะ อันนั้นยายกินไม่ไหวเพราะว่าฟันยายไม่ดี อันนี้ดูดๆเอาก็ได้ <laughs> ใช้ดูดๆเอาก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ยายจะใส่เครื่องนะคะ เดี๋ยวหั่นหอมหั่นกระเทียมก่อน ไม่ตั้งกล้องค่ะ ใช้มือจับเอาวันนี้ ก็ได้เครื่องแล้วนะคะ อันนี้ก็จะมีหัวหอมใหญ่ขาวนะคะ แล้วก็พริก แล้วก็มะนาวนะคะ ยายก็จะทำตามภาษายายละค่ะ นะคะ ส่วนน้ำปลา ก็ตั้งอยู่ข้างแล้วค่ะ อืม อยากกินอะไรก็ทำลงไป ใส่ลงไปนะคะ นี่ วันนี้ไม่ได้ตั้งกล้องไม่ได้ทำกลับมาก็ทำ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  ไม่ได้มีพิธีรีตองอะไร ลืมไปเปิดเจอ ต้องทำเดี๋ยวมันจะเสียซะ เสียดายของแพงนะคะ ที่นี่ของแพง เราต้องเสียดายไว้ก่อน เงินทั้งนั้น อยู่ที่นี่ต้องประหยัดค่ะ จะใช้มือหยิบกลัว กลัว เดี๋ยวแป๊บนึง จะใช้มือหยิบก็กลัวเผ็ดเนี่ยบีบมะนาวลงไป กลัวกลัวมือเผ็ด แล้วไปป้ายตา แค่นี้ก็ร้องไห้แล้ว ไอ้ โหร้องไห้เพราะอะไรหัวหอม ใส่มะนาวไปสองซีก อันนี้คืออะไร อันนี้คือชูรส ใส่ชูรสลงไป ใส่น้ำตาลลงไป ใส่น้ำมันปลาลงไป แล้วก็ กุเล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  คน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  ร้องไห้ เพราะว่า ไม่ได้ดีใจว่าได้กินปูนะ <laughs> หัวหอมมันเข้าตา น้ำตาเยิ้มน้ำตาย้อย อืมแล้วก็กุเลกุเลไปค่ะ โอ้ย แทกก็แทกมันเข้าเนื้อหน่อย ธรรมดาจะไปตำส้มตำนะคะ น้ำลายไหลแหละเนี่ยยายเป็นคนแปลกนะถ้าอยากกินอะไรขึ้นมาเนี่ยน้ำลายมันจะไหลนัว โอ้ย แล้วเราก็ได้กินแล้วนะคะ โอ้ย โอ้ยขอเช็ดน้ำตาก่อนอือ อาย โอ้ย ขอชิมสักหน่อยก่อนจะไปนั่งกินกับข้าว อืมได้แล้วค่ะอร่อยค่ะ พอดีเลยไม่เค็มไม่เปรี้ยวเกิน แล้วค่ะเราไปดูกัน วางกล้องก่อน และแล้วก็เสร็จแล้วนะคะยำปูแป้นค่ะ อยากกินมาก ธรรมดายายจะใส่มะม่วงนะคะแต่มันไม่มีมะม่วง อืม ถ้าเป็นปูนาบ้านเราอะฟันยายไม่ดี มันดูดไม่ได้ อันนี้มันดูดได้ อร่อยค่ะ กินกับข้าว อือหือชื่นใจ มากินด้วยกันนะคะ ปูแป้นยำค่ะ มันเยิ้มเลย มันมาก บางคนก็บอกกลัวมาก แต่ยายไม่กลัวหรอกค่ะขอให้ได้กิน อดอยากค่ะอยู่ที่เนี่ย อันนี้อย่าไปคิดมากนะคะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวจืดนะคะอันนี้คือ ยางยางของไอ้นี่ คือเส้นของหัวหอมใหญ่ มากินด้วยกันนะจ๊ะยายกินก่อนนะ เสร็จแล้วจ้า ยำปูแป้นนะจ๊ะ สมใจอยากค่ะ